สวัสดีครับ พบกันสำหรับวันนี้ พอดีว่าจะเปลี่ยน รีโมทนะครับกับแว่น dji fpv นะครับสลับชุดไปพอดีว่าซื้อมาคนละชุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ Connect นะครับให้ดูว่า ถ้าเราซื้อลำใหม่มา มาเข้ากับแว่นอีกชุดหนึ่งมาเข้ากับรีโมทอีกชุดหนึ่งหลายๆคนซื้อมือสองมาประกอบประกอบกันนะครับ ก็แยกๆซื้อมานะครับวิธี Connect จะต้องทำยังไงนะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยเวลาเปิดลำนะครับ อย่าลืมเอาฝาครอบออกนะครับ ตรงนี้นะครับ อืม แบบนี้นะครับ ใบก็ไม่ต้องใส่นะครับ เวลา Connect เนาะเสียบตัวนี้เข้าไปในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับ อ่า โอเค นะครับ ตามนี้ เราจะทำการเชื่อมในส่วนของแว่นก่อนนะครับ แว่นก่อน ก็เปิดแว่นปกตินะครับ จึง ได้ยินปะ ตอนนี้แว่นผมทำงานแล้วนะครับ เห็นปะ อ่า นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ โอเค จากนั้นก็เดี๋ยวเชื่อมลำก่อน นะครับ ก็เปิดลำ ตามปกตินะครับ ฟังเสียงอัน นี่นะครับ ทรงพลังของ dji fpv นะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนแล้วกัน เชื่อมแว่นเนาะ รีโมทยังไม่ได้เปิดนะครับ จริงๆเปิดเลยก็ได้เนาะ ไม่เป็นไร นะครับ แต่ว่าไม่เปิดดีกว่า นะครับ ตอนนี้แว่น แว่นผมทำงานแล้วนะครับ จะเห็นว่า ในแว่นเนี่ย อ่า มันยังไม่เชื่อมเนาะ มันก็จะถามปกติแล้วครับ กดให้เข้าเมนูไปก่อนนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เห็นเนาะ เห็นไหมครับ อ่า มันยังไม่ connect นะครับ มันบอกว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ค่อนข้างยากนิดนึง นี่นะครับ image image ยังไม่มานะครับ เพราะนั้นเนี่ยในการ connect นะครับ หลังจากที่เปิดเรียบร้อยเนี่ย นะครับ ให้กด เชื่อมแว่นก่อนนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ ค้างไว้ ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะดังปิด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  จากนั้นไปกดตรงนี้นะครับ ที่แบตของ dji fpv ไว้ประมาณ สามวิ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อย เพราะว่าเสียงบีบหายไปละ เดี๋ยวไปดูก่อน อ่า มาแล้ว เห็นไหมครับ มาละ ภาพมาละ คงประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องปิดนะครับ ไปเปิดในส่วนของ รีโมทต่อ มันกระพริบอยู่นะครับ เราก็กดตัวนี้เหมือนเดิมค้างไว้นะครับ สามวิ จนไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ปล่อยมือ โอ้ น่าจะอันนี้ไปหน่อย อ่า ให้มันดังแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ปล่อยเร็วไปหน่อย ประมาณ ห้า วินะครับ จากนั้นกดตรงนี้นะครับ ที่ปุ่มเปิดปิดของรีโมทค้างไว้เช่นกัน อ่า เสียงรีโมทดับนะครับ เรียบร้อย ไฟแบตของลำก็ กระพริบปกติแล้วนะครับ อันนี้ connect กันเรียบร้อย นะครับ ทดสอบก่อน ผมกดปุ่ม N นะ Start ก่อน นี่นะครับ โอเค นี่คือการ connect นะครับ ลำ dji fpv นะครับ แว่นใหม่ รีโมทใหม่ นะครับ ก็กดตามนี้ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ เพราะนั้นเนี่ย มีเงินนะครับ ท่านใดจะ ไม่พร้อมเงินซื้อเป็นชุดก็ซื้อมาทีละอย่างทีละอย่างนะครับ แล้วก็ มา connect กันได้นะครับ ไม่มีปัญหาสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับ พอดีอ่าเดี๋ยวผมจะไป test บินต่อนะ นิดนึงเพราะว่า ชาร์จแบตไว้นะครับ ยังไม่ได้บิน เดี๋ยวแบตมันจะเสื่อมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ